คุณหมอคะอยากเริ่มฉีดโปรแกรม Botox เลือกยังไงเอาตัวไหนดีคะ
ก็ botulinum toxin type A นะคะ ก็คือเป็นสารที่ฉีดเข้าไปแล้วชะลอการเกิดริ้วรอยนั่นเองนะคะ ก็คือทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะคะ มันไม่ทำงานเวลาเรายิ้มแสดงสีหน้า หรือว่ายักคิ้วอะไรมันก็จะไม่เกิดเส้นริ้วรอยบนใบหน้าทำให้เรารู้สึกดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ก็เป็นที่นิยมมากเพราะเป็นหัตถการที่ทำเร็วทำไวเห็นผลค่อนข้างชัดเจน อยู่ได้ค่อนข้างยาวนาน ในราคาความคุ้มค่าที่เข้าถึงได้ง่ายเนาะจริงๆมันมีหลายแบรนด์มากเลยนะคะ แบรนด์แรกก็จะเป็นแบรนด์เกาหลีของเรานะคะเนาะตัวนี้ก็คือเน้นอยู่ได้ยาวนานเฉลี่ยประมาณสัก สองถึงสี่ เดือน ตึงค่อนข้างไวหลังฉีดก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แต่ราคาน่ารักเนาะเป็นโบเกาหลีแต่ว่าสายพันธุ์อเมริกาเนาะเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา เพราะว่าฉีดยังไงก็เห็นการเปลี่ยนแปลง แบรนด์ถัดไปนะคะก็จะเป็นแบรนด์ฝั่งอเมริกาบ้างเนาะซึ่งเป็นแบรนด์แรกของโลกแล้วก็ทุกคนก็พูดติดหูกันแล้วนะคะเนาะนั่นก็คือโปรแกรม Allergan จะมีจุดเด่นก็คือค่อนข้างตึงชัดเจนอยู่ได้เฉลี่ยค่อนข้างยาวนานโดยประมาณ สามถึงหก เดือน บางคนอ่ะเป็นความรู้สึกของบุคคลเนาะรู้สึกว่ามันอยู่ได้ยาวนานราวเกือบหนึ่งปีนะคะ แต่ว่าในใบกำกับยาเขาก็จะระบุนะว่าประมาณ สามถึงหก เดือน เน้นเห็นผลชัดเจนและอยู่ยาวนาน เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือเนาะเป็นเนื่องจากเป็นแบรนด์แรกของโลก แบรนด์ถัดไปนะคะก็คือแบรนด์เยอรมันนะโบเยอรมันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างคือไม่มี complexing protein ก็คือในตัวยาเนี่ยจะไม่มีโปรตีนอยู่นะคะทำให้ลดความเสี่ยงการเกิดภาวะดื้อยาได้ จะให้ความตึงค่อนข้างเร็วนะคะ ก็คือออกฤทธิ์เร็วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วก็อยู่ได้ยาวนานเฉลี่ยประมาณ สามถึงหก เดือนเช่นกันนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการความ natural ด้วยนะ ดูธรรมชาติไม่แข็งเกิน ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นแบรนด์ของโบอังกฤษนะคะ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับโบเยอรมันนะ ก็คือลดโปรตีนต่างๆลงนะคะ แล้วก็ลดภาวะเสี่ยงดื้อยา เห็นผลไวนะคะ อยู่ได้ยาวนานเช่นกัน แล้วก็สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยเวลาเราฉีด lifting นะฉีดเป็นจุดตื้นๆ เพื่อให้เกิดการกระชับของใบหน้า แล้วถามว่าทุกแบรนด์เราจะเลือกไงดีก็ฟังหมอพูดมันก็เหมือนจะดูดีไปหมด หนูก็กลัวจะดื้อยาฉีดไปจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้าความดื้อยาจริงๆแล้วจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะไม่ได้ผ่านอย.เป็นยาหิ้ว มีความเจือปนของเชื้ออยู่ในตัวยาเนาะทำให้เราฉีดแล้วเนี่ยมีภูมิต้านทานมาต่อต้าน พอเราฉีดรอบถัดไปเนี่ยผลลัพธ์ก็จะน้อยลงเรื่อยๆ หรือเกิดจากการที่เราฉีดปริมาณเยอะเกินไป หรือฉีดถี่เกินไปนะคะ เช่นน้อยกว่า สอง เดือนก็จิ้มโบละ ก็จะมีโอกาสที่ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันมาต่อต้าน หรือข้อสุดท้ายนะคะก็คือเปลี่ยนสลับแบรนด์ไปมาเรื่อยๆ ก็จะทำให้มีภาวะดื้อยาได้ง่ายนะคะ ดังนั้นถ้าใครชอบยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนถูกใจถูกจริตแล้ว แนะนำว่าก็ใช้ต่อไปนะคะ หรือยกเว้นว่ามันแบบเป็นปี สอง ปีละ เราอยากจะลองเปลี่ยนสักครั้งสองครั้งในชีวิตก็ไม่เป็นไร ถ้าเราเลือกแบรนด์ที่มันมีมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ เป็นแบรนด์ที่ชั้นนำอะเนาะ ที่คุณหมอหรือว่ามีงานวิจัยรองรับเยอะแยะมากมายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร